สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเมตตา สุขสวคนธ์ ดิฉันรู้สึกยินดียิ่งที่ได้รับคัดเลือกเป็นคนดีศรีจังหวัด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทประชาชน จังหวัดพิจิตร ดิฉันต้องขอขอบคุณสำนักงานวัฒนธรรม จังหวัดพิจิตร และผู้เกี่ยวข้องทุกท่านที่สนับสนุนดิฉันนะคะ ปัจจุบันดิฉันอายุ แปดสิบเจ็ด ปี เป็นชาวบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร โดยกำเนิดค่ะ นับเป็นโชคดีของดิฉันที่ได้เกิดในจังหวัดพิจิตร ที่ซึ่งอุดมสมบูรณ์ แวดล้อมด้วยผู้คนที่ดี ทำให้ดิฉันมีครอบครัวที่ดี มีสามีที่เป็นผู้นำ มีลูกที่ตั้งใจประกอบสัมมาอาชีพจนประสบความสำเร็จทุกคนด้วยเหตุนี้ จึงทำให้ดิฉันสามารถจัดสรรเวลามาช่วยเหลือชุมชนจนถึงปัจจุบัน ก็กว่า ห้าสิบ ปีแล้วนะคะ ตลอดการทำงานของดิฉันนั้น ดิฉันยึดหลักการทำงานที่ถูกต้องโปร่งใส ทำด้วยความจริงใจ และยึดมั่นประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีงาม ในการทำงานนั้น แม้จะประสบกับอุปสรรคบ้างแต่ดิฉันก็ใช้ความอดทนเพื่อให้งานนั้นสำเร็จ และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ที่ทำงาน อีกทั้งเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม ต่อชาวบางมูลนาก ต่อชาวพิจิตร พิจิตร หลักการทำงานที่สำคัญของดิฉัน คือการยึดมั่นในความจงรักภักดี ต่อสถาบันหลักของชาติ ทำงานด้วยจิตอาสา ไม่เกี่ยงงอน จนหน่วยงานต่างๆเล็งเห็นจึงเชิญให้ดิฉันไปร่วมทำงานด้วยเสมอ ปัจจุบันดิฉันได้รับมอบหมายให้ทำงานในหลายหน่วยงาน แต่องค์กรที่ดิฉันภาคภูมิใจที่สุดในปัจจุบันก็คือ การทำงานในตำแหน่งประธานมูลนิธิแก้วคุ้มครอง ตลอด ห้า ปีของการทำงาน ดิฉันได้ผลักดันและสนับสนุนให้คณะกรรมการมูลนิธิได้ทำงานในโครงการต่างๆที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชาวบางมูลนาก จนมูลนิธิมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ต่อชุมชน และได้รับรางวัลจากหลากหลายองค์กร ดิฉันเชื่อมั่นว่าผลของการทำงานอย่างมุ่งมั่นและต่อเนื่องของมูลนิธิจะส่งต่อยังลูกหลานชาวบางมูลนากได้สานต่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ต่อชุมชน และต่อประเทศชาติสืบไป ในอนาคตดิฉันหวังว่าชุมชนที่ดิฉันเกิดแห่งนี้จะเป็นชุมชนที่น่าอยู่ เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้และสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนตลอดไปค่ะ